แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีวาทกรรมโจมตีบ้างแล้วพรรคการเมืองที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะจับมือกับพรรคไหนเขาถูกตีไปว่าเป็นพรรคเทาไปแล้ว หรือว่าเป็นพรรคอีแอบไปแล้วค่ะ
ครับผมว่าการที่จะปรักปรำ ในเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ถูกต้องนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ วันนี้ เราทำการเมืองก็เพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับการฟังเสียงของประชาชนจริงๆเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เรายืนยันมาโดยตลอดนะครับและเราไม่ได้เพิ่งทำตอนนี้นะครับ แต่พรรคเพื่อไทยเรา มีความยินดีจริงๆที่วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับการที่จะตัดสินว่าใครเทาไม่เทาเนี่ย เป็นหน้าที่ที่พี่น้องประชาชนก็ต้องเลือกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดทำไมไม่มองไปที่นโยบายข้างหน้านะครับมองไปที่นโยบายไปข้างหน้าแล้วดูว่าพรรคไหนสามารถทำตรงนี้ได้จริงนะครับ แล้วก็การที่เรามุ่งมั่นในการลงพื้นที่ แล้วก็ไม่ได้คิดจะโจมตีใครแต่วันนี้เราถูกโจมตีด้วยความยากจนนะครับเรามาดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าใครจะพูดยังไงนะครับเดินหน้าเหมือนเดิมฟังเสียงพี่น้องประชาชนครับ
การใช้วาทกรรมแบบนี้
เห็นอาจารย์เจิมศักดิ์นะฮะออกอาจารย์เจิมศักดิ์ออกมาวิเคราะห์นะฮะว่ามีการล็อกเป้านายกไว้แล้วอะฮะไปที่คุณอนุทินนะมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับ ครับครับ ไม่มีหรอกครับไม่มีทางหรอกครับไม่มีใครที่จะแม่นอะไรขนาดนี้ครับเราอยู่ในวงการเนี่ยเรามองเห็นนะครับว่า ไม่มีการล็อกเป้าครับเราต้องให้เกียรติประชาชนครับครับ
แต่เขาก็มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะใช้ทั้งกระแส ทั้งเรื่องของเงินและก็เรื่องของอำนาจนะคะ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ กกต.นี่ก็มีกฎหมายแล้วก็มีทุกอย่างรองรับนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับทำตามสิ่งที่กฎหมายรองรับเสมอนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราก็มุ่งหน้าส่งมอบนโยบายตรงนี้ครับ